ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ
เฮ้ยเสือกอะไรอ่ะ
เอาเอาเอา
ครับมึงมีข้าวกินเปล่าวะ
โอ้ยไม่มีเลยว่ะหิวข้าวจะตายอยู่ละ
ให้กูช่วยส่งเคราะห์ให้เอาไหม
มาร์คมาร์คได้กินข้าวหรือยังอ่ะ
ยังเลยยังไม่
งั้นมางั้นมากินข้าวกับพวกเราไหมเพราะเราห่อข้าวมากันเยอะเลย
ไม่เป็นไรเราเกรงใจ
โอ้ยไม่เป็นไรเราเอามาเยอะเลยจริงๆแต่เดี๋ยวเราไปเอาข้าวก่อนอยู่นี่นะห้ามไปไหนนะ
อย่ามานะ
เออ
ไอ้เหี้ยวันนี้สอบภาษาไทยแม่งคะแนนโคตรแย่เลย
เออจริงแล้วแม่งสุ่มสีให้แก้โคตรยากเลย
เออมันจะเรื่องมากอะไรนักหนาวะ
ย่อยชิบหาย
คะแนนก็ออกมาแบบรับไม่ได้ว่ะ
เหนื่อยชิบหายเลยวันเนี้ย
จริงมึงหาอะไรกิน warm up กันปะโคตรเหนื่อยเลยวันเนี้ย
เออเอาดิ แต่ว่าช่วงเนี้ยสายตรวจมันตรวจเข้มนะเว้ยไม่ใช่มีบัตรปลอมนะ
เออเชี่ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย
นั่นดิ
เอาไงดีวะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
กูนิ้วกูเหนื่อยหาอะไรกินป่ะ
กินเหล้ากันไหม
เอาดิ
ไปกินร้านไหม
ไม่เอาไม่เอากินในโรงเรียนดีกว่า เดี๋ยวใส่แก้วน้ำหวานเอา
เชี่ยมึงคิดได้ไงวะ
งั้นกินไหนงั้นซื้อไหนดีอะ
เฮ้ยลองไปดูแถวกองต้าไหมอ่ะช่วงนี้มีโปรสามขวดร้อยห้าสิบอ่ะ
เออไป
เฮ้ยเฮ้ยไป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 
กูเคยเห็นเวลามันเดินกับผู้ชายคนอื่นด้วย
จริงเหี้ย
เออ
มึงก็มาไหนกูคิดกันไง โอ้ยกว่าจะมา
โอ้ยเฮียหาซื้อโคตรยาก
ไปไหนมาเนี่ย
เออไอเดียแม่งช้าดิ
โดนรถไอ้ป๊อตแอร์แม่งตัดหน้าดิเฮียแม่งไปส่งแอร์
เฮียมึงมึงอย่าไปล้อเพื่อนดิ
คุยวะ
เออ
เดี๋ยวอย่าตีกัน
เออไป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 กินเลยกินเลย
หิวแล้วเนี่ย
สองวันที่ผ่านมาปีใหม่
โอ้มึงได้ลงไหมเนี่ย
ช่วงนี้แม่งอับปลาอับปีชิบหาย
โดนอาร์เซนอลวันนั้นน่ะดิใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรล่ะโดนแม่งหมดอ่ะ
โอ้
แมนยูแมนยู
โดนไปสอง
แมนยูไอ้เหี้ย
แมนยูกากไอ้เหี้ย
กากไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์แมนยูของจริงครับ
คนมันรักคนมันรัก
ของจริงอะไรแมนยูมันเล่นนอกบ้านมันจะอ่อนนะ
เฮ้ยมีคนแอบถ่ายอ่ะ
อันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนวะ มานี่เลย มานี่ มานี่เลย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงถ่ายทำไมวะไอ้เหี้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงดูด้วยดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ซัดเลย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 
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดอย่างนี้กูจะแดงเองเดี๋ยวหยุดอย่างนี้กูจะแดงเอง
ใส่แม่งเลยเหี้ย อันนี้พอยังเนี่ยพอแล้วเอ้า
ไอ้สัส
อืม
เนี่ยแม่กูด่าแน่เลย
รู้ใช่ไหมว่าไปทำอะไรมา มีเพื่อนมาบอกครู นี่ไม่ใช่ครั้งแรก มันหลายครั้งแล้ว ทั้งดื่มเหล้าทั้งมีเรื่องทะเลาะวิวาท เดือดร้อนคนอื่นไปทั่ว ทั้งครู ทั้งเพื่อน ทั้งผู้ปกครอง พ่อแม่เธอจะรู้สึกยังไงที่มีลูกทำตัวแบบนี้ ไม่ห่วงอนาคตตัวเองบ้างหรอ ใครเป็นคนต้นคิด
พวกนี้ครับ
มึงอะเริ่มครับ
พวกมึงเป็นคนชวนกูไม่ใช่หรอ
ไม่มึงอยากกินเองอยากกินเองไม่ ไม่ก็มึงอยากกินมึงเครียดไง
หยุด ครูจะรายงานผู้ปกครองเธอทุกคน
เฮ้ยไม่หนูลง
ได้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 เปิดให้
อย่างเงี้ย
ให้เรารู้เรื่องที่พวกแกทำแล้วนะ แกล้งคนอื่นมันสนุกบ้างป่ะ ลองโดนเองบ้างไหม
เนี่ยถ้าสงสารตัวเองนะแล้วก็หัดคิดได้บ้างเถอะถ้าทำคนอื่นเดือดร้อนมากแค่ไหนอะทำถ้าทำแล้วตัวเองเดือดร้อนอะเราจะไม่ว่าเลยนะแต่นี่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะหัดสงสารคนอื่นแล้วก็ตัวเองบ้างเถอะ
อะไรวะ
อะไรของมันวะ
อ้าวอะไรวะ อะไรอ่ะ
บ่นเลย
ทำอะไรเลย จริง
จริงๆมันพูดไม่ดีนะเว้ย
เออ แต่ที่ว่ามึงไปทำร้ายมาก็ มันก็แรง
ก็แรงอยู่อ่ะ
เออ
เอ้าแล้วทำไมอ่ะ เออก็เรื่องของกูไอ้เหี้ย
เสือกไอ้เหี้ย
หวังดีด้วยนะเว้ย มันเถอะแม่ข้าว
เดี๋ยวกูลงไปแล้วของกูถ่ายเสร็จแล้ว
อยู่ไหนนะ โอ้กูเจอคนละอ่ะได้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 
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องเซฟใช่ไหมคะ ครูมีเรื่องจะมารายงานพฤติกรรมมาค่ะ น้องเซฟแกล้งเพื่อนที่โรงเรียนค่ะ
ฮัลโหลเซฟ ครูโทรมาแจ้งแม่ว่าเธอโดนพักการเรียนอีกแล้ว
ครับ
ที่แม่ต้องมาคอยตามเช็ดตามล้างให้เราอะ
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมวันนี้แม่เพิ่งโดนหัวหน้าด่ามาแล้วแม่ก็ต้องมาเจอเราอีกอะที่ไปทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระวันวันคิดแต่อะไรอะทำให้แม่ต้องมาคิดเรื่องเราอยู่ตลอดอะ แม่ไม่รู้แม่จะทำยังไงแล้วนะ คือแม่ดู แม่ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วต้องมาเจอเรื่องเราอีกอะ เซฟ แม่ไม่ไหวอะ เรามาทำตัวให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา แม่แบบ
ครับ
เหนื่อย แม่เหนื่อยกับเรามากๆอ่ะแม่หาตังค์อ่ะมาให้เราเรียนที่ดีๆมาให้เราเจอสังคมดีๆอ่ะ แล้วเราทำอะไรอยู่ตั้งใจเรียนเพื่อแม่บ้างไหมแล้วเป็นอย่างเงี้ยประวัติเราจะเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวก็ เข้ามาหาลัยแล้วอ่ะอีกไม่กี่ปีอ่ะ ทำให้มันดีหน่อย แม่เหนื่อยมากนะเซฟ แม่เข้าใจแม่ก็เข้าใจว่า สังคมโรงเรียนมันอย่างเงี้ย แต่เราช่วยทำตัวดีให้แม่หน่อยได้ไหม แม่เหนื่อยเหนื่อยมากๆแม่ขอละเซฟครั้งนี้ให้มันเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้อะ แต่แม่ขออ่ะ ขอให้เราทำตัวดีขึ้นอ่ะ หลังจากพักการเรียนรอบนี้นะถ้าเซฟยังไม่ดีขึ้นอีกอ่ะแม่จะไม่ไหวแล้วนะแม่จะไม่ทำให้แค่แบบโรงเรียนแค่พักการเรียนเรานะแม่จะทำยิ่งกว่านี้อีก
โอเคครับ
โอเค ช่างมันเพื่อนไม่เป็นไร ไป
เซฟเดี๋ยวเรียนปะช่างแม่งเถอะ
ไป ไอ้เหี้ยไปเที่ยวต่อไป
เออไปถ่ายรูปดีกว่า
ไม่เอาแล้วอ่ะ
ไปอ่ะ
แม่กูพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็ไปหน่อยอ่ะ
ไม่เอาแล้วพวกมึงไปกันเลย
โอ้ยกูว่าแม่งก็จริงว่ะ
จริง
กูว่าเราเปลี่ยนตัวไหมเพื่อน
อืมเราเลิกดีกว่าเพื่อน
ทำตัวให้มันดีขึ้น
ไอ้เหี้ยอย่างที่แม่มึงพูดก็มีเหตุผลนะเว้ย
อยู่นี้แหละเพื่อน
โอเค
พวกมึงนะเมื่อวานมึงไปทำอะไรมา มึงไปแกล้งคนอื่นอีกแล้วอ่ะกูถามจริงนะมึงคิดบ้างหรือเปล่าแล้วมึงมานั่งทำเหี้ยอะไรอย่างนี้ มึงเมินเฉยอ่ะทั้งที่สิ่งที่มึงทำแม่งแบบโคตรเหี้ยมันไม่ใช่เดือดร้อนแค่ตัวมึงเองนะมันเดือดร้อนคนอื่นมันเดือดร้อนทำให้คนอื่นแม่งต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะมึงคิดว่าแผลแค่นั้นอ่ะมันจะจบเหรอ มันจะเสียประวัติของพวกมึงด้วยเวลามึงไปทำงานอ่ะ ไปมหาลัยอ่ะมันก็ต้องใช้อ่ะไอ้เหี้ยคิดบ้างป้าที่มึงทำอ่ะกูถามจริงมันจะใช้ชีวิตที่เหี้ยแบบทุกวันนี้ไปเหรอ คิดซะบ้างไอ้เหี้ยโตแล้วอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยแต่แม่งที่พูดมาแม่งก็มีเหตุผลนะเว้ยไอ้เหี้ย
อืม
เราก็ควรปรับแก้ตัวของเราอ่ะ
จริงไอ้เหี้ย
อืมเราผิดจริงอ่ะ
เออจริง
อย่าไปตีแม่งอ่ะ
ที่มันเสียอนาคตเสียหมดเลย
จริงถ้าคิดไปคิดมาดีๆอ่ะ เปลี่ยนตัวเองดีกว่าเพื่อน
เออ
เออ
ไป
ไป
มาร์ค
ว่าไง
กูขอโทษนะเพื่อน
เราขอโทษนะ
แล้วขอโทษนะนาย
เรารู้สึกผิดแล้วอ่ะเราเพิ่งคิดได้นะ
คิดได้ว่าไง
นายเป็นคนดีจริง
เออไม่เป็นไรมานั่ง
มานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกัน
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ย
ๆไม่เอาไม่เอา เหี้ย เหี้ย
ที่อยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจ ฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น